สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามาติดตามผลกันเลยนะคะ ว่าการที่เราพรวนดินกระถางให้กับกระถางบอนสีของเรานะคะ ตอนนี้ใบและลำต้นของเขานะคะ ต้นใหญ่ใบใหญ่นะคะ กิ่งอวบมากๆเลยนะคะ กิ่งเขาอวบมากเลยค่ะ ก้านเขาอวบมากทุกใบเลยนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการที่เราพรวนดินแบบนี้นะคะ การพรวนดินจะมีประโยชน์มากนะคะ การพรวนดินแล้วก็ให้อาหารตอนที่เราพรวนดินเสร็จนะคะ เมื่อเราพรวนดินเสร็จนะคะ เราก็ค่อยเอาอาหารที่เราจะให้เขานะคะ ลงในกระถางนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะลำต้นเขากำลัง ต้นอวบมากแล้วก็กำลังแตก กำลังแตกมาทุกกิ่งเลยค่ะ กิ่งนี้ก็แตกมานะคะ กิ่งนี้ก็แตกค่ะ กิ่งเล็ก ๆ ตรงนี้ก็กำลังแตกมาอีกหนึ่งอันนะคะ กิ่งเล็กๆตรงนี้ก็แตกมาอีกหนึ่งอันนะคะ แสดงว่าเขาได้รับสารอาหารเต็มที่นะคะ รากเขาทำงานได้ดีค่ะ รากเขาทำงานได้ดีดังนั้นนะคะ การพรวนดินก่อนให้อาหารสำคัญมากนะคะ เพื่อนๆ เรามีเวลาก็มานั่งพรวนดินให้เขาเล็กน้อย แล้วก่อนที่เราจะให้อาหารเขานะคะ เราก็จะได้ต้นบอนสีของเราที่ต้นอวบๆนะคะ ต้นอวบๆใบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใบเขาสวยมากนะคะ ใบสวยแล้วก็ใบใหญ่มากๆค่ะ ต้นนี้นะคะ เราจะเห็นความสมบูรณ์ของเขาเลยค่ะ นี่เราเอามาให้ดูนะคะ ว่าการที่เราดูแลแบบนี้นะคะ ดูแลแบบง่าย ๆเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะทำแบบง่าย ๆทำเวลาที่เราพอมีเวลาบ้างนะคะ ตอนเย็นๆก็มานั่งในสวนแล้วก็พรวนดินให้เขาแล้วก็ก่อนก่อนรดน้ำหรือก่อนให้อาหาร ก็จะมีประโยชน์กับพืชและต้นไม้มากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นกระถางไม้ประดับแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เพราะพื้นที่เขาน้อยนะคะ เราพรวนดินก็จะน้อย แล้วก็เราสามารถให้อาหารได้เต็มที่เลยนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ เราก็จะมีบอนสีใบสวยๆใบงามๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ชื่นชมเลยเลยค่ะ ทุกๆกระถางนะคะ ถ้าเราถ้าเราทำแบบนี้ก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้น ต้นนี้คือฮกหลงนะคะฮกหลงต้นนี้ก็งามค่ะ เราก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ใช้หลักการเดียวกันแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะ ใบเขาก็จะเป็นพุ่มเป็นกระถางทรงพุ่มนะคะ ที่สวยสวยงามมากค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะคะ แค่การพรวนดินก็ช่วยแล้วค่ะ ช่วยให้เขา มีใบที่สวย เพราะว่าลำต้นและรากของเขานะคะลำต้นและรากของเขานะคะ หาอาหารได้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อเขาหาอาหารได้เร็วต้นลำต้นเขาก็จะอวบนะคะ เขากำลังแทงยอดมาใหม่เลยนะคะ ทุกต้นนะคะกำลังแทงยอดออกมาใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ การพรวนดินนะคะ การพรวนดินก่อนให้อาหารจะมีประโยชน์กับต้นไม้มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าพืชผักที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ เพราะเนื่องจากว่าในกระถางนะคะ ดินเขาจะแน่นมากรากเขาหาอาหารได้ช้า ฝากที่เราปลูกไว้ในดินปกตินะคะ ถ้าเราไม่ได้ปลูกไว้ในกระถาง เราก็ปล่อยธรรมชาติได้ง่าย มีเวลาเขาก็หาอาหารของเขากับดินได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เราควรจะหมั่นพรวนดินนะคะ และเขาก็จะแตกยอดงามๆให้เราได้ชื่นชมอยู่บ่อยๆแบบนี้นะคะ ยอดงามๆใบสวยๆแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ